ท่านผู้ฟังคะ สายมูหรือคนที่บูชานับถือเทพแห่งความร่ำรวย จะรู้ดีถึงเคล็ดโบราณนี้ ทำได้ง่ายๆ ยืนยันว่าได้ผลจริง เพียงบูชาสองสิ่งนี้ด้วยคาถาสั้นๆ รายละเอียดอย่างไรนั้นติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ สายมูอย่างเรา ลองมาแล้วหลายวิธี แต่ก็ไม่มีท่าทีจะเห็นผล อยากให้ลองวิธีโบราณนี้ ที่มีหลายคนบอกว่าเห็นผลจริง เป็นการเรียกทรัพย์เข้าบ้านด้วยการสวดบูชาของสองสิ่งนี้ ซึ่งทุกบ้านต้องมีต้องใช้กันอยู่แล้วค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียม 1. ไข่ไก่จำนวน 8 ฟอง เน้นว่าขอไข่ที่สดๆใหม่ๆ และเบอร์ใหญ่ที่สุดค่ะ 2. ข้าวสารเม็ดสวยๆ 1 ถ้วย พยายามเลือกเม็ดที่ขาดหรือหักออกให้ได้มากที่สุดนะคะ 3. ภาชนะใดก็ได้ที่ใส่ข้าวสาร1ถ้วยและไข่8ฟองได้พอดี ถ้าเป็นภาชนะใหม่และมีความสวยงามด้วยก็จะดีมากค่ะ วิธีเรียกทรัพย์เข้าบ้านก็สามารถทำได้ง่ายๆ ดังต่อไปนี้ ให้นำข้าวสารจำนวน1ถ้วย ใส่ลงในภาชนะที่เตรียมไว้ และนำไข่ไก่ที่เตรียมไว้ทั้ง8ฟอง วางไว้บนข้าวสารตั้งไว้ทางทิศเหนือของบ้าน หรือหน้าหิ้งพระก็ได้ ไม่ต้องจุดธูปเทียนนะคะ จากนั้นให้ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ แล้วสวดคาถา โดยให้ตั้งนะโม3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วสวดว่า พุทธังนำมาเงิน ธัมมังนำมาเงิน สังฆังนำมาของ เอหิมะมะ ยิ่งสวดมากยิ่งดี และแนะนำให้สวดทุกวันจะเห็นผลได้ไวค่ะ เคล็ดลับคือ ให้เปลี่ยนไข่ใหม่ทุก7วัน หรือหากได้ลาภก็ให้เปลี่ยนไข่ชุดใหม่ทันที และไข่ที่เปลี่ยนออกสามารถนำไปทำอาหารได้ค่ะ คำอธิบายอิงตามศาสตร์ฮวงจุ้ย ข้าวสารความหมายตามฮวงจุ้ย ห้องครัวที่ดีจะต้องมีข้าวสารเต็มถัง อย่าให้ขาด เชื่อว่าจะทำให้เจ้าของบ้านและผู้อยู่อาศัยมีกินมีใช้ไม่ติดขัด เงินทองไม่ร่อยหรอ เหมือนข้าวสารที่เต็มถังอยู่เสมอ ไข่ไก่เปรียบเสมือนทองคำ การวางไข่ไก่8ฟอง ใส่ตะกร้าเอาไว้ในห้องครัว เสมือนการวางทองคำไว้ในบ้าน จะช่วยเสริมดวงการเงิน ทำให้เจ้าของบ้านร่ำรวย มีกินมีใช้ไม่มีหมด การสวดคาถาเรียกทรัพย์ ไม่ใช่เรื่องราวของการขอปาฏิหาริย์ แต่เป็นการสวดที่ช่วยเสริมขวัญและกำลังใจ ให้คนทำมาหากินทุกคน เชื่อว่าหากสวดภาวนาอย่างสม่ำเสมอ ควบคู่กับการปฏิบัติตนอยู่ในทำนองครองธรรม ก็จะช่วยให้ชีวิตประจำวันราบรื่น โดยเฉพาะคนที่ประกอบธุรกิจค้าขาย จะนิยมสวดคาถาเรียกทรัพย์เป็นประจำ ถือเป็นกุศโลบายทางธรรม ที่ช่วยเสริมสร้างกำลังใจให้แก่ผู้ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เมื่อสวดภาวนาบทสวดเป็นประจำ จดจ่ออยู่กับคำสวดก็จะเกิดสมาธิ จิตใจผ่องใส และมีสติในการคิดแก้ปัญหาต่างๆ ขยันทำมาค้าขาย ซึ่งจะได้รับผลตอบแทนที่ถูกที่ควรในที่สุดนั่นเองค่ะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ทำเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใด บัวบูชาขออภัยไว้ณที่นี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน สาธุ